เดี๋ยวน้องปูเป้จะพาไปดูน้องงามโชคนะคะ เออเออ ร้อนขามากค่ะไม่ได้ใส่รองเท้าค่ะ โอ้ร้อนขา เจ็บเจ็บขาเจ็บขา โอ้ยโอ้ยเดินกับทุ่งหญ้าก่อน เขายังชั่ว
สวัสดีเจ็ดสิบสองท่านครับ ครับ
ทำอะไรอ่ะ <laughs> กินหัวพ่อ
สั่งกินหัวคนพี่น้อง
ลิ้นลิ้น ยำยำ
อ้ายสั่งกินหัวคน อ้ายกัดหูแล้วกัดหูแล้ว อ้ายกัดหูแล้ว อ้ายกัดหูแล้วโอ้ย โอ้ย
สวัสดีค่ะพบกับน้องปูเป้เช่นเคยในช่อง
โอ้ย
Ole Fc Thailand นะคะตอนนี้พวกพี่ก็กำลัง กำลังล้างรถ ล้างรถทำความสะอาดรถ <laughs> พาน้องงามโชคกลับบ้านนะคะน้องงามโชค อาการดีขึ้นแล้วนะคะขี้เป็นก้อนแล้วค่ะ เราจะเดินไปหาพวกพี่กันนะคะ พวกพี่ก็กำลังทำความสะอาดอยู่ ถ่ายคลิป
ขวาอะไร
ช้างหายแล้ว อยู่ตรงนั้นน่ะ พี่ก็กำลังทำความสะอาดรถนะคะ นะ กำลังกวาดเศษที่มันอยู่บนถนนนะคะ พี่เสีย พี่เสียก็กำลังกวาดเศษที่อยู่บนถนน พี่เบียร์ก็อยู่บนนี้กำลังฉีดน้ำอยู่ พี่เขาก็กำลัง นี่นะคะ จะพาน้องงามโชคขึ้นไปบนรถ นะคะ งามโชคจะได้กลับบ้านแล้วนะคะ
เบิร์ดปิดน้ำให้หน่อยเบิร์ด
ตอนนี้พวกพี่ๆก็กำลังล้าง ล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็ตากไว้ให้มันแห้ง ฮะ ก็ตากไว้ให้รถแห้งนะคะ อืม สภาพรถนะคะ โหร้อนมาก แดดจ้ามากเลยวันนี้ เดี๋ยวน้องปูเป้จะพาไปดูน้องงามโชคนะคะ โอ้โอ้ ร้อนขามากค่ะไม่ได้ใส่รองเท้าค่ะ โอ้ร้อนขา เจ็บเจ็บขาเจ็บขา โอ้ยโอ้ยเดินกับทุ่งหญ้าก่อน เขายังชั่ว ไปหางามโชคกัน เราไปหางามโชคกันเลย โชคทำอะไรอยู่ ไปดูกันว่างามโชคจะทำอะไรอยู่
เป็นก้อนครับ เป็นก้อนอีกแล้ว จะแตกแล้ว
ว้าย
สอง
อะละทำอะไรอยู่
ลาทำอะไรอยู่ลาจะรอเนาะรอขึ้นรถ
ดูมองสิ
คุณสติ๊กเกอร์ครับพี่สวัสดีพี่นิสุนิสาครับ
เอาเย็นๆก่อน
สวัสดีครับ คนเคยโง่เนาะ
บริเวณพื้นที่แน่ๆ
สวัสดีครับ พี่สายอารมณ์งามโชคกลับบ้านแล้วใช่ไหมดีใจด้วยนะครับคุณโอเล่ กลับบ้านครับคุณหมอบอกว่ากลับคืนนี้ก็ได้ครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
กลับพรุ่งนี้ก็ได้ครับ
ดูเล่นห่วงยาง
แข็งแรงแล้ว งามโชคกลับบ้านแล้วเหรือคุณพี่จิตตาสวัสดีครับ
เล่นยางล้อ
จะได้กลับบ้านแล้วครับผมสวัสดีพี่พันธ์ครับสวัสดีค่ะดีใจจังเลย สวัสดีครับผมอาลาจะได้กลับบ้านแล้วครับสวัสดีตอนบ่ายข้างามโชคคุณพี่หญิงปันปันนะครับสวัสดีจ้าน้องพันธ์ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับห้าสิบเจ็ดคนครับผม
ว้าย
สวัสดีเอ่อ
เดินมาหาทำไมนี่ฮะ
พี่ดงขมิ้นกระตุกครับพ่อน้อยสัญญาณกระตุกเหรอครับ
เฮ้ย
ประมาณ
โอ้ยลมลมลม
สิบกว่าโลครับผม มาเดินวันมา
อืม จะกินหัวพ่อเหรองำโชคอ้าวอ้าว
ดื้อขวัญให้บักลาดื้อโอ้ย
อ้าว อ้าวกินหัวกินหัว
ผู้ใดนี่
กินเลย
โอ้ย
เออเออกินเลยหัวนั่น
โอ้ย หายแล้วก็ซ่าตรงนี้สินี่ห้าหายแล้วซ่าเลย ดู
กินแล้วบัดนี้เออ
เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
เบิ้มตามกินหัวต้นพี่น้อง
<laughs> ลิ้นลิ้น
ลิ้นลิ้นเสียง ไม่ใช่ภาษาไทยบ่เสือ
ฮะ
ฟังรู้เรื่อง
ลิ้นลิ้น
โอ้ลิ้นลิ้น
ไม่ได้ยินว่าอะไรนะ
เป้ดูถ่ายไกลกันใกล้กันไปเปล่าเนี่ยมันจะมองเห็นไหมนี่
เห็นเห็นช้าง
เดี๋ยวไปที่เดี๋ยวไปมันจะได้เห็นคนด้วยเนี่ย
อ้าว
เข้าใจเลยตากล้องคอย
ทีมเขาไม่ต้องคุยไงเขาแสดงอย่างเดียวไง ทีมเขาไม่ต้องคุย อันนี้อาศัยการคุยเอา
สวัสดีครับพี่ นะครับ
เขาไม่เคยพูดเนาะ
ขนมไข่เต่าครับสวัสดีค่ะน้องปูเป้ไปไหนน้องปูเป้อยู่ข้างข้างหลังเราครับน้องปูเป้ถ่ายคลิปอยู่ครับ นี่น้องปูเป้ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> น้องปูเป้ถ่ายคลิปอยู่ครับ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับกลับบ้านไปเล่นน้ำกับแม่นะกับพี่โดน้อย
น้ำโชค
แม่เขาคิดถึงลูกเขานะครับ เป็นคุณพ่อระทึกทั้งวันเลยครับ
<laughs> คุณพ่อ
คือคลิปเนี่ยเวียนกำลังคุย
ถ้า ที่บ้าน ช่วงนี้ถ้าบรรยากาศดีแบบนี้น่าจะไปนอนอยู่ตามป่าครับน่าจะบรรยากาศดีครับถ้าถ้าฝนไม่ตกเนาะ
เยอะเยอะไหม
ถ้าฝนตกนี่อยู่ตามป่าสบายเลย สวัสดีเจ็ดสิบสองท่านคร
เรื่องจริงัเนาะ
บ ครับ
ให้ยังดู
ทำอะไรอ่ะ <laughs> กินหัวพ่อ
สั่งกินหัวคนพี่น้อง
ลิ้นลิ้น ยำยำ
โอ้ยสั่งกินหัวคน โอ้ยจัดหูแล้วจัดหูแล้ว โอ้ยจัดหูแล้ว
ลิ
โอ้ยจัดหูแล้วโอ้ย
เอ้ยไปไป
ถอยก่อนลูกถอย ถอยถอยถอย พอแล้วลูกไม่ต้องเล่นมากพอของปากของคอ ถอย โอ้ย เอ๊ะไหม พอพอของปากของคอพออย่าไปเล่นหลายมันกำลังอันนี้กำลังเศร้า
ว้าย
นู้นน่ะกำลังนี่กำลังหายังไม่มีอะไรคุณ
งานโชคจะกลับบ้าน เมื่อ
กลับไป
ตอนเช้า
ตอนเช้าหรือตอนเย็นครับ
ตอนเช้า
เช้าวันนี้เหรอครับ
เช้าพรุ่งนี้
จะกลับตอนเช้าบ่
กัดเย็น
พี่อยากกลับเย็นน่ะหนูอยากกลับเช้าครับผมท่านผู้ชมเอ่อ น้องปูเป้อยาก อยากต่ออีกหนึ่งคืนครับอยากกลับเช้าครับแต่ว่าพี่เขาน่ะอยากกลับวันนี้แต่หมอนี่คือให้กลับ เย็นนี้ก็ได้พรุ่งนี้เช้าก็ได้ครับแต่ว่าให้ให้ยาไปกิน
ไม่ได้ได้
ไปกินแล้วก็คุณหมอบอกว่าจะ
เดี๋ยวไปหา
เขาก็เขาเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่ เขาเหมือนติดตามอ่ะ
น้ำโชคทำอะไรอ่ะ
เออ คุณหมอก็
ตามอาการ
ทำอะไรอ่ะ
ใช่เขาจะติดตามอาการครับเขาจะไปดูที่บ้านด้วยครับ
เอ้ย
ก็น่าจะ เป็น
การ
เฝ้าเฝ้าดูอาการติดตามอาการอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
แต่อาการโต
เยี่ยมเลยครับผม ตอนที่เราป่วยอยู่ที่
ก็ไอคือก็ดี
กำแพงแสนนะครับตอนที่เราอยู่ทำงานอยู่ที่อยุธยานะครับ
ไอคือก็นักเลือกการโตโตโตละ
ก็ไปรักษาเป็นเดือนอยู่นะครับเป็นเดือนแล้วก็กลับมาที่ที่ปางช้างครับกลับมาที่ปางช้างก็
เออ แต่ คนเดือดไอ้
คุณหมอก็
บางครั้ง
ออกมาดูเรื่อยๆครับ ก็หมอนัทก็
น้ำโชคเป็นเฮอร์ปี
ใช่คุณคุณหมอหมอนัทก็เป็น ทีมทีมเดียวกันกับ หมอที่กำแพงแสนนะครับกับหมอแอมนะครับ
โอ้ย
เขาก็จัดทริปเหมือนกันเลยครับ
เล่นห่วงยางแล้ว
เป็น
เล่นห่วงยางแล้ว
ครับคุณหมอบอกว่าอย่างนั้นค่าเลือดปกติแล้วครับผมดีใจมากเลยครับผม
<laughs>
เออคือไปก่อนใจตัว
เอาแล้ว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 
เรียนโดเองนะ โอเค มาเรียนรู้
เอ้ยเอ้ยไม่กินหัวพ่อแล้วกินยางรถแทนละ
เออ อืม
อืม
มีนักเรียนเรียน
ฮ่ามยำยำ หูกลางอ่ะ อือ
ว่าเรา เออ
เอ้ยเอี้ย เอ้ยเอาเลย แทงเข้าไปแทง แทงเข้าไปขนายหักเออ แทงเข้าไป
เป็นอะไร
เออ
มันจะหัว
แต่แต่ดูนะ
ไปแล้วไปไหนไปไหน
เห็นแต่หัว อยากเห็นช้าง ไม่ใส่รองเท้าอีก
เออแบบมาเพื่อนเพื่อนเพื่อน
แล้วน้องปูเป้
เพื่อนกันยัง
อยากได้กลับบ้านแล้ว
โอ้ยเล่นอีกแล้วเล่นอีกแล้ว
คุณ คุณน้าหญิงครับสวัสดี เอฟ ซี ครับผมสวัสดีหมอพ่อแล้วค่ะ ดีใจด้วยครับผม
ไง ไง
พี่สวัสดีครับพี่
อ้าวอ้าวอ้าวเข้ามาเข้ามา
ไปด้วย ไปนะ
เข้ามาสิ
คุณ
อ้าวอ้าวอ้าวเล่นเล่นอ้าว
พี่สวัสดีครับ
เอาจะเหยียบแล้วจะเหยียบแล้วเอาเอา
ชมข่าวครับสวัสดีครับผม
เอาเลยยำโชค
ดีใจด้วยครับ จะได้บ้านแล้ว
เออ
ไปไว้
แทงแทงเออกิ้งไปแล้วนั่น
ไป
นู่น ไปหยิบออกมาแล้วหยิบออกมา โอ้ลมลมลม
ไม่เคยจะเป็น
เฮ้
ต้มมกกล้าเลยแหละ
สวัสดีพี่แม่นางหนึ่ง
มองใครอ่ะมองใครอ่ะ
หินกา
พี่สาวพี่ดาวตอนนี้อะไรนะตกแล้วครับเลือดปกติครับ ผลเลือดปกติครับที่แล้วหมอกลับบ้านได้ สดแล้วนี่ อาลานี่จะไม่ใช่ช้างสีดอ นะคะงาล่ะยังไม่ค่อยขึ้นเลย
เออไป
ก็น่าจะเป็นสีโดนะครับผม
สีดองามโชค
อืม
ไป
ก็ผม
นี่ไม่จำไม่เด้อนี่ว่า
ก็สามปีแล้วครับถ้า
เรื่องจำ
ออกแค่นี้ก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะสีโดครับผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็เป็นสีโดแล้วนะฮะ
ตัวนั้นโนโกซีโดปะทะซีโด ไป ดีไปนี่ไปเราไอ้บ้านมันมาด้วยเด้อ สามนอเลยไป
งามโชค ทำไรอ่ะทำไรอ่ะ
ครับ ยอนจง
โบ
ตัวงามโชคสุดโหล
โบไปเราที่รถอ้อมเราได้ในไป
น้อยของแน่ครับผม บอกว่า มีลงใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลมแรง
ได้แล้ว
โอ้โหโอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแทงเข้าไปเลย
มีโชคโชคดีครับผม
แทงเข้าไป นี่
โชว์เลยครับผมโชว์เลย พอหายหายปวดท้องก็โชว์เลยนะครับ
รถไปพลังกู นี่ขี่รถอ้อมหมดเลยนะมีอะไร
เดินบนครับ
งามโชค
เดินบนกลับมาตั้งตั้งกล้องครับผม
น้องปูเป้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของพวกเราค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย